พบกับนัก 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาถึงคิวของสุดยอดรถ crossover ขวัญใจวัยรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วชั่วโมงนี้นะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Honda HR-V ตัวรองท็อป 1.8E Limited ไมล์ 130,000 กิโลเมตร Honda HR-V นะอีกหนึ่งสุดยอดรถ crossover ที่บอกเลยว่าคุ้มมากชั่วโมงนี้นะ เพราะว่าราคานี่ถูกลงมาจากป้ายแดงเลยเนี่ยเกินครึ่งแล้วนะฮะ วันนี้เป็นรุ่นรองท็อปปี 2017 แท้นะฮะ เป็นรุ่นก่อน Minor Change ตัวรองท็อปหรือ 1.8E Limited จะไม่มีซันรูฟให้นะฮะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากได้ซันรูฟอยู่แล้ว เพราะอาจจะกังวลเรื่องน้ำรั่วซึม หรือว่าในระยะยาวต้องมาซ่อมบำรุงอะไรหรือเปล่าก็เล่นตัวนี้ไปเลยนะครับ วันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนี่แหละ แต่ว่า 2 ชื่อเพราะว่าเป็นคนในครอบครัวโอนให้กันนะฮะ ราคาออกห้างป้ายแดงนะ 1,050,000 บาทรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 130,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ทหารเฉลี่ยกับอายุรถ 8 ปีก็ต้องบอกว่าไม่เยอะเลย ถ้าเทียบออกมาแล้วตกปีละ 16,000 เท่านั้นเองนะ แต่ก็ 8 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเคยผ่านการเก็บสีอะไรกันมาบ้าง ตอนที่เข้ามาก็มีรอยประมาณ 5-6 จุดประมาณนี้นะฮะ ชิ้นไหนที่มันไม่เยอะเราก็ขัดให้อย่างเดียวชิ้นไหนมันเด่นมันชัดเราก็ทำให้ท่านเลย วันนี้ทำออกมาแล้วผมว่าสวยใช้ได้เลย มาด้วยสีขาวมุกแบบนี้มาดูพร้อมกันเลย กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาเข้มคาดกลางด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆเลยนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่เลย มาพร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟนี่ยังใสปิ๊งเลย มีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคโรงงาน ไฟหน้าสองฝั่งใสสวยเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ท่านในตัว ฝากระโปรงมาด้วยสีขาวมุกนะฮะ ออกแดดเงางามใช้ได้เลยสำหรับฝาโปรงผมไม่ได้ทำนะ ผมขัดอย่างเดียวนะฮะผมจำได้ว่าผมขัดอย่างเดียวเพราะว่าสีสันที่เจ้าของเดิมให้มาสวยมากอยู่แล้วเคาะไปยังบางก็เลยขัดอย่างเดียวนะที่ทำคือกันชนนะฮะกันชนตอนเข้ามาก็มีถลอกนะหลายจุดก็เลยทำให้ท่านเลยสำหรับกันชนทั้งชิ้นนะฮะ แถบขวาก็ทำเป็นส่วนใหญ่นะฮะ อาจจะเว้นบางชิ้นผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะฮะแต่ประตูเนี่ยทำแน่ๆเท่าที่จำได้2บานเนี่ยทำแก้มก็รู้สึกจะทำเพราะว่ามีรอย ขีดข่วนเยอะนะฮะก็เลยทำไปทำออกมาก็ดูดีนะครับสวยใสใช้ได้ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry นะฮะฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาก็ดูดีสวยกระจกข้างขัดอย่างเดียวนะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวหลังคาล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ได้ยุ่งอะไร ขอไปยังบางๆใสๆใช้ได้นะฮะรุ่นนี้จะได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะครับ แม็กเนื้อเดิมลายเดิมโรงงานหน้าเงาร่องดำนะฮะแต่ว่ารอยเนี่ยเยอะต้องบอกว่าแม็ก4วงรอยเยอะทั้ง4วงเดี๋ยวจบคลิปนี้จะให้ร้านซ่อมล้อแม็กมาเอาไปซ่อมสีให้นะฮะจะได้สวยๆส่วนยางก็ต้องบอกว่าคู่หน้าพอได้แต่คู่หลังมันค่อนข้างโล้นก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ท่านเลยทั้ง4เส้นก่อนออกรถนะฮะล้อหลังก็มีถลอกนะฮะหลายจุดก็เลยเดี๋ยวเก็บสีล้อแม็กให้ท่านนะฮะหลังจบคลิปนี้ส่วนยางเนี่ยปี 23 จริงแต่ว่าคู่หลังนี่ต้องบอกว่าโล้นเยอะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยนะฮะสเปคเดิมมันจะเป็น 215 55 R17 นะครับประตูหลังขวานะฮะเปิดมาสติกเกอร์ยังสวยยังเดิมนะฮะขอบยางดึงออกมานะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกประตูด้านในก็สวยแห้งเดิมนะฮะไม่มีชนหนักอะไรเสากลางขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในฮะน็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมสติกเกอร์เดิมหมดสติกเกอร์ครบสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นนะครับเสาด้านหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบทุกเม็ดเลยจ้า แกมขวาก็น็อตเดิมซอกในเดิมแห้งนะครับด้านหลังนะก็มีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆน่ารักน่ารักมีไฟเบรกให้นะฮะกระจกเดิมของ Honda รุ่นนี้เติมได้ถึง E85 ด้วยนะฮะไฟท้ายซ้ายก็โอเคนะใช้ได้ นะไฟท้ายซ้ายไฟทับทิมสวยฝาท้ายขัดอย่างเดียว นะฝาท้ายนี่ขัดเอาขัดเอานะไฟท้ายขวาสวยกันชนทำนะฮะกันชนเก็บให้ นะฮะกันชนมีถลอกเยอะก็เลยเก็บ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 ไปนะฮะเก็บไปให้หมดนะฝั่งซ้ายโอเคใช้ได้นะฮะ ฝาท้ายรุ่นนี้เปิดปิดด้วยมือนะครับ เปิดมาแล้วตะเข็บเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยเลย ฝาท้าย มีถอดเก็บสีนะฮะ นะมีรอยถอดเก็บสีจากเจ้าของเดิมนะไม่ใช่ผมนะแต่ตะเข็บด้านในนี่เดิมซ้ายขวาพวกนี้เดิมหมด นะ ฝาท้ายมี เก็บสีมาบ้างเบาๆแต่ดูดีนะทำออกมาสวยนะมีพ่นเงาแต่ว่าตะเข็บพวกนี้เดิมนะฮะ อ่ะด้านหลังมีไฟส่องสว่างให้มีถาดรองกันกระแทกให้นะครับ ผมสวยนะครับ ผมสวยมากรุ่นนี้จะมีแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อล้ออะไหล่มีให้ท่านครบเลยนะฮะพื้นด้านหลังเดิมหมดนะฮะด้านหลังพวกนี้แห้งสนิทแนวซิลิโคนแห้งเดิมจากโรงงาน นะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมอะไรแนวซิลิโคนแห้งสนิทเดิมจากโรงงานแถบซ้ายแถบนี้ก็ ทำเป็นส่วนใหญ่เช่นกันนะฮะแถบนี้ก็ ทำ จำไม่ได้แต่ประตูน่าจะทำนะฮะประตูนี่ทำแน่นะแก้มนี้น่าจะขัดนะฮะถ้าจำไม่ผิดกระจกข้างสีสันเรียบร้อยกระจกไม่ได้ทำขัดอย่างเดียวนะไปไฟเลี้ยว Smart Entry ซ้ายขวา ฟิล์มกันสาดยังสวยดูดีแม็กไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวซ่อมให้นะฮะรอยถลอกเยอะพร้อมยาง4เส้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ล้อหน้าเช่นกันนะฮะแม็กเดี๋ยวซ่อมแม็กให้แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยนะประตูหลังซ้ายเปิดมาสติกเกอร์ยังอยู่ดีขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในน็อตเดิมนะฮะสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นน็อตเดิมทุกตัวสติกเกอร์ครบทุกแผ่นแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ R18 ZF 3110178 ตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P 104272 นะฮะเรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกในก็สวยแห้งเดิมแก้มซ้ายน็อตเดิมนะครับภาษีต่อแล้วครับหมดกุมภาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Honda ไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.8 iVTEC นะครับบล็อกเดียวกับ Civic นี่แหละเพราะฉะนั้นจะง่ายต่อการดูแลรักษานะฮะค่อนข้างทนไม้ทนมือเสถียรปัญหาน้อยนะครับเป็นเบนซินล้วนนะฮะ141 แรงม้าครับเกียร์เป็น CVT เติมได้ถึง E85 นะครับประหยัดสูงสุด 15 โลลิตรนะครับไมล์แท้ 130,000 โลนะครับซอกในเดิมแห้งนะไม่มีชนไหลแก้มก็เดิมนะฮะ ซับใน 30R คมคมรูกลมคมกริบเบ้าโช้คสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด A เบรก ABS นะแชสซีมองลงไปสวยแห้งสนิทนะคานรุ่นนี้ฝั่งขวา 7AR นี่คมกริบเลยตรงกลางเม็ดอาร์คสวยเรียงตัวชัดเจนนะฮะตัวอักษรต่างๆคมกริบฝั่งซ้ายก็จะ 7AL ตรงนี้ นี่คมมากนะฮะเม็ดอาร์คครบทุกเม็ดนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้นะฮะ เบ้าโช้คซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะเม็ดอาร์คครบทุกเม็ด 30L ซับในคมๆนะแก้มแห้งสนิทนะซอกในเดิมน็อตเดิมฝาหน้าเดิมโอ้ฝาหน้าน็อตไม่ขยับสุดยอดนะฝาหน้านี่ยังเดิมสติกเกอร์เนียน นะฮะทุกแผ่นอยู่ครบเลยสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์ครบทุกแผ่นฝาโปรงน็อตเดิมนะโอ้ท่อนหัวนี้เดิมมากสุดยอดครับไปดูข้างในกันต่อครับไปได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันรุ่น E-Limited นี่ได้เบาะไฟฟ้าคนขับนะฮะแล้วก็เบาะหนังนี่ได้เบาะหนังแท้เนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานหมดเลยที่เห็นนี่คือของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะสภาพถือว่ายังดูดีมากเลยนะทำความสะอาดขึ้นมาแล้วสวยมากเลขตัวถังรุ่นนี้ดูง่ายฮะอยู่ข้างคนขับนี่เองนะฮะ MRHRU นะฮะลงท้ายด้วย P104272 เรียบเนียนสวยงามแผงประตูก็เดิมหมดนะฮะทำความสะอาดอย่างเดียวนะเป็นวัสดุเดิมจากโรงงานสวยมากสีดำล้วนนะครับฟิล์ม 3M ก็โอเคยังใช้ได้ขอบคุณเจ้าของเดิมมากด้านหลังฟิล์มยังสวยแผงยังใส เจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาให้ด้วยขอบคุณมากแถว 2 ก็สวยนะครับแถว 2 นี่สภาพนี่เนียนกริบเลย นะฮะดูแล้วน่าจะเน้นใช้งานด้านหน้าเป็นหลักแถว 2 นี่สวยมากสภาพแทบไม่สะเทือน มีที่เท้าแขนตรงกลางหัวหมอน2ตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อยข้อดีของ HR-V คือมันพับเบาะได้คล้ายๆแจ๊ส คือพับยกวางของแนวตั้งได้นะฮะหรือจะพับราบก็ได้นี่พับลงได้แบบนี้เลยนะฮะฝาท้ายแผงเป็นพลาสติกนะฮะสภาพก็ยังสวยมากไม่มีริ้วรอยอะไรรุนแรงพลาสติกด้านในซ้ายสวยมีไฟส่องสว่างพลาสติกกลางด้านหลังสวย ขวาสวยสักหลาดสวยนะฮะองศาการเอนประมาณนี้ก็ถือว่านั่งสบายปรับระดับหัวหมอนได้นะฮะแล้วก็ที่ผมชอบมากๆคือพับราบได้เหมือนแจ๊สแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นสายท่องเที่ยวเนี่ยชอบแน่นอนเดี๋ยวไปลองนั่งกันตอนนี้ถอยเบาะคนขับมาสุดรางเลยนะฮะเพื่อทดสอบว่านั่งสบายไหมเหลือ เข่าไม่ติดแน่ถือว่านั่งสบายหน้าต่างบานก็ใหญ่โปร่งดีไม่อึดอัดนะฮะหัวหมอนปรับระดับความสูงได้ด้วย องศาการเอนลงได้อีกนิดนึงปึ๊บประมาณนี้ก็ถือว่านั่งสบายเลยนะฮะหลังคาก็ถือว่าไม่ได้เตี้ย นะฮะยังมีสเปซมีพื้นที่เหลือก็นั่งแล้วไม่อึดอัดตัวเบาะสวยมากนะครับสภาพเนียนกริบเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังจะไม่มีอะไรนะฮะสำหรับ E-Limited ก็จะโล่งๆเป็นที่วางแก้วน้ำแค่นั้นแผงประตูก็สวยฟิล์มก็ยังสวยดูดีนะฮะประตูหน้าซ้ายแผงสวยฟิล์มสวยเบาะจะเป็นไฟฟ้าคนขับตัวเดียวนะฮะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือเนื้อเบาะของเดิมโรงงานทุกชิ้นสวยมาก ลองขับกันกุญแจหน้าตาแบบนี้ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะเป็นปุ่ม Start เช่นเดิมนะ Start ขึ้นมาแล้วนะครับ ไมล์ปัจจุบันเดี๋ยวดูกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 137,000 โลนะฮะทหาร 8 ปีก็ปีละ 16,000 ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเปิดแอร์ก่อน แอร์ดิจิตอลนะฮะปรับทิศทางแบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็ปรับ ความแรงได้ 7 ระดับอุณหภูมิปรับแบบดิจิตอลมีแอร์ auto ให้ด้วยโอเคแอร์เย็นใช้ได้เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นพลาสติก สีดำนะครับสวยเป็นแบบแข็งๆสวยมากไม่มีริ้วรอยอะไรถุงลมนิรภัยด้านหน้านี่4ใบเลยนะฮะ แล้วก็ที่คนขับกับแถว2แถวหน้านะ6ลูกนะครับเท่าที่ดู6ลูกด้านหลัง อีก2นะฮะถุงลม8ลูกเลยนะครับ หน้าจอเดิมติดรถมาจากโรงงานตามสเปครุ่น E-Limited ก็จะเป็นจอแบบนี้มีภาษาไทยให้เป็นระบบสัมผัสนะฮะมี AUX USB แล้วก็ HDMI นะฮะ แล้วก็ เล่น Bluetooth ได้นะครับต่อเพลง นู่นนี่นั่นจากมือถือนะฮะเล่นเพลงจากมือถือตึ๊บตึ๊บแล้วก็มี กล้องหลังให้แต่ว่ากล้องหลังจะเป็นมุมมองเดียวนะฮะ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ เกียร์กันบ้างนะฮะเกียร์จะเป็น CVT นะฮะหัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังดูดีนะฮะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะคอนโซลจะ2ชั้นนะด้านล่างก็จะเป็น power outlet นะฮะ แค่นั้นจบ นะฮะตรงกลางที่วางแก้วน้ำนะฮะวางได้ทั้งแก้วสูงแก้วเตี้ยอันนี้ดีมากที่เท้าแขนเลื่อนได้นิดนึงนะฮะจะเป็นหนังนุ่มๆด้านในจะเล็กไปหน่อย ใส่อะไรไม่ค่อยจะได้นะฮะ พวงมาลัยมีแป้น paddle shift นะฮะเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยได้มี cruise control ด้วยนะฮะนี่เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงด้วย multi function รับสายโทรศัพท์ได้โลโก้สวยนะครับวัสดุพวงมาลัยสวยมากเป็นหนังสีดำนะฮะปรับได้4ทิศทางนะฮะ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบนะฮะกระจกไฟฟ้า4บานออโต้คู่หน้าเลยนี่สุดยอด central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็พับไฟฟ้าด้านขวามีโหมดการขับขี่แบบประหยัดและระบบควบคุมการทรงตัวมาให้นะฮะกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติมาพร้อมเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนนะฮะไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งนะฮะตรงกลางอีกหนึ่ง ที่บังแดดเป็นสีเทานะฮะมีกระจกพร้อมไฟส่องสว่างให้ สองฝั่งเลยเพดานครับสวยมากสักหลาดสีเทายังสวยดูดีเลยนะฮะเก๊ะซ้ายเปิดมามีอะไรบ้างนะฮะมีแฟ้มให้นะฮะมีคู่มือใช้งานนะฮะคู่มือหน้าจอเครื่องเสียงมีสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะครบนะฮะคันนี้รถ2ชื่อนะแต่บ้านเดียวกันนามสกุลเดียวกันนะฮะผู้ชายทั้งคู่เลยออกรถนี่มกราปี18เลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ปีผลิตเนี่ย17เพราะ18จริงๆส่วนใหญ่จะ minor change แล้วอันนี้ออกรถต้นปีเลยนะฮะขาวมุกทับสี White Orchid Pearl ฮะ เลขเครื่อง R18ZF3110178 นะครับรุ่น E Limited นะฮะเลขตัวถัง MRHRUP 104272 นะครับไมล์แท้แน่นอนฮะ 130,000 โลนะฮะโทรเช็คศูนย์ให้แต่ว่าใน book เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยลงเขาจะออนไลน์เข้าคอมกันนะฮะ สำเนากันบ้างนะฮะปีผลิต 2017 แท้นะครับมาจดทะเบียนนี่กุมภา2018 เลยป้ายกรุงเทพนะฮะสีขาวมุกนะครับเลขตัวถัง MRHRU HP 104272 เครื่องยนต์ R18ZF 3110178 เบนซินล้วน 4 สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้านะครับลองขับกันเลยเครื่องเดียวกับ Civic นี่แหละ 1.8 141 แรงม้าพุ่งดีนะฮะออกตัวพุ่งเลยพละกำลังนี่เหลือๆเลย เบรกก็ยังแน่นใช้ได้ช่วงล่างยังนุ่มยังแน่นเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำห้องโดยสารกว้างเพดานสูงนั่งแล้วโปร่งไม่อึดอัดนะครับ มีกล้องหลังให้ในตัวมุมมองหนึ่งนะฮะพวงมาลัยก็โอเคนะไม่หนัก นะฮะค่อนไปทางเบา กระชับจับมั่นใจแน่น firm เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลหรือใช้ความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวทดสอบวงเลี้ยวมีรถขวางหน่อยๆจะพอให้ตีวงไหมเนี่ย อ่ะน่าจะไหวปะดูเรื่องความคล่องตัว นะครับหวังว่าเราจะไม่สอยไอยาริสคอร์สไปนะอ่ะไป พ้นไปเนี่ย พ้นไหมหรือว่าไงดีโยกซะหน่อยดีกว่ามีรถขวางเบาๆแต่จริงๆที่เรา test กันบ่อยๆก็ได้นะฮะวงเลี้ยวค่อนข้างแคบสบายๆนะฮะ อ่ะก็ วงเลี้ยวถือว่าแคบนะฮะได้เรื่องความคล่องตัวเช่นเคย นะเพียงเดี๋ยววันนี้มีรถขวางเบาๆนะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้รถแนว crossover 5 ประตูที่แบบว่าคันเดียวจบครอบคลุมการใช้งานทั้งในเมืองนอกเมืองนะฮะบอกเลยคันนี้คุ้มมากแล้ววันนี้ราคาบอกเลยถูกลงจากป้ายแดงเนี่ยเกินครึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นมันอยู่ในจุดที่เล่นได้แล้วนะฮะในอายุรถที่ยังไม่เก่าจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวไปดูราคาดีกว่าว่าจาก1,50,000เหลือเท่าไหร่ใครกำลังมองหารถ crossover เท่ๆไว้ใช้งานนะบอกเลยนะตัวนี้คุ้มที่สุดแล้วชั่วโมงนี้นะฮะเพราะว่าราคานี่ถูกลงจากป้ายแดงนี่เกินครึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะกับคันนี้เลย 2017 Honda HR-V รุ่นรองท็อป 1.8 E Limited ไม่ 130,000 กิโลเมตรราคาออกห้างป้ายแดง 1,50,000 บาทราคากันเลยฮะจากหน้าร้าน Walk In ปกติที่เราตั้งขาย 419,000 บาทพิเศษไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 399,000 บาทโอ้โหถูกลงจากป้ายแดงนี่ว่าเกินครึ่งแล้วนะคุ้มมากๆเลยเครดิตดีฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะนอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านด้วยนะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Honda ให้ท่านด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยนะสีขาวนะสภาพดีราคาถูกแบบนี้อย่าช้า add ไลน์เลยครับด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นับ19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com